3 ท่ากล้ามท้องและเคล็ดลับที่จะทำให้กล้ามท้องสวยงาม ดูตามคลิปนี้ได้เลยครับสำหรับท่านี้นะครับ แนะนำให้เอาก้นติดกับเบาะเอาไว้นะครับ และโน้มตัวมาด้านหน้าเล็กน้อย ถ้าเราแค่งอเข่ามันจะเมื่อยหน้าขา เราจะต้องพับถึงแกนกลางลำตัว ไหนลองเตะขาขึ้นมา relax เข่าครับ ใช่มันต้องยกสูงขึ้นมานิดนึงนะครับ และตอนลงเกือบสุด และเตะต่อทำ12 ถึง 15 ครั้งครับ3ถึง 4 เซตแล้วแต่ความแข็งแรงของแต่ละคนเลยนะครับท่าที่2นะครับถ้าเกิดใครที่ balance ตัวไม่ได้ให้เอามือจับที่เบาะนะครับผมและเน้นพับลำตัวไม่เน้นงอเข่าหดยืดพับตัวขึ้นมา จุดยืดอยู่ที่ท้องยืดแล้วพับทำ15 ถึง 20 ครั้ง 3 เซตครับ 15 ถึง 20 ครั้งไปเลย ท่าที่ 3 นะครับ ให้ยกเข่าเพื่อให้หลังกดราบแนบพื้นนะครับ และพับลำตัวด้านบนขึ้นมา ตอนขึ้นหายใจออก ตอนลงหายใจเข้าทำ20 ครั้งนะครับ 3-4 เซตครับ อย่าลืมนะครับที่สำคัญเลยเล่นท้องไม่ได้ทำให้ท้องชัด แต่เราต้องควบคุม body fat นะครับ ลดไขมันจะทำให้กล้ามท้องเห็นชัดมากขึ้นนะครับ เมื่อกี้ไปเล่นท้องมาเป็นไงบ้าง
ก็อ่อมอยู่เหมือนกันปกติอะเวลาเมย์เล่นกล้ามท้องอะมันต้องมาแล้วนะ ถ้าเล่น3ท่า3เซตแบบเนี้ย
มันไม่มาแล้วมันไปไหนอ่ะ
มันน่าจะคืนสู่ธรรมชาติไปแล้วเรียบร้อย
อ๋อมัน <laughs> ช่วงนี้กินน้อยเหรอ
ไม่น้อย กินเยอะแต่
กินเยอะ
กินไม่ถึงหรือเปล่า อาจจะกินไม่ค่อยมีประโยชน์ป่ะโปรตีนไม่ถึง
อ้วนหรือเปล่า
ก็ไม่แน่ก็น่าจะมีส่วน
กินเยอะมันมี2อย่างนะ ไขมันเยอะเกินก็ทำให้ท้องไม่ชัด กินไม่ถึงท้องก็จะไม่ชัดเพราะโปรตีนน้อยเกินไปมันก็ไปทรงผอม
คิดว่าน่าจะเป็นกินเยอะแต่โปรตีนไม่ถึงเวลาไปทำงานมันก็เลือกไม่ได้ไง
โอเคปึ๊บนี่เลยครับผม
คืออะไรอ่ะเสกมาเหรอโอ
vegan multi plant protein นะครับผมให้พลังงานแค่
้
50 กิโลแคลอรี่และให้โปรตีนสูงถึง 11 กรัม ถ้าเราคิดว่ากินอาหารนอกบ้านแล้วไม่พอ เติมได้เลย 1 ซอง
ไหนเป็นแบบว่า plant protein ใช่ไหมเป็นสูตรไม่หวานด้วย
สูตรไม่หวานนี่ไม่ชอบหวานมีทั้งสูตรหวานและสูตรไม่หวานและอีกอย่างหนึ่งใครแพ้แลคโตสสามารถกินได้นะว่าแล้วก็ลองฉีกซองชิมเลย
ได้เลยเขาเป็นโปรตีนจากถั่วเหลืองแล้วก็ถั่วลันเตานะคะ
ใช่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 
เฮ้ยด
มาจากถั่วลันเตาด้วย
ี
สามารถใส่น้ำอุณหภูมิห้องหรือน้ำเย็นก็ได้นะครับ
อ่ะละลายง่ายมากนะคะนี่
ชิมแล้วบอกด้วยว่าเป็นไงบ้าง โอ้โหอร่อย
เดี๋ยว
เดี๋ยวยังไม่เสร็จ
ให้คืนแป๊บนึงสิใครที่เคยกินพวกน้ำเต้าหู้จะคล้ายๆแต่ไม่ถึงกับแบบรสชาติน้ำเต้าหู้จ๋าดื่มง่ายมากค่ะ
โอเค
ถ้าคนไม่ชอบดื่มหวานนี่ต้องชอบอันนี้แน่นอน
สำหรับใครที่อยากจะได้โปรตีนเยอะๆ เราสามารถกิน2ซองได้สำหรับใครที่คิดว่าอยากจะควบคุมแคลแต่สารอาหารครบ ต้องนี่เลยครับ Fittmealbygiffarine สารอาหารที่จำเป็นไม่ใช่ต้องกินแค่โปรตีน Fit Meal นะครับผมเป็นมื้ออาหารทดแทนนะครับผมเขามีหลายรสเลยมีรสกาแฟสตรอเบอรี่ชาไทยแล้วก็กล้วยนี่จับเลย
มาเลย
ใครที่กลัวอ้วนนะครับผมสามารถเอามากินคู่กันระหว่าง Fittmeal by Giffarine และ Vegan Multi Plant Protein มันจะได้สารอาหารครบ
ถ้าอย่างนั้นเนี่ยเบเอาไปให้คนที่บ้านกิน
กินได้ทุกเพศทุกวัยเลยจะคนสูงอายุก็ทานได้
อืม
จะเด็กก็ทานได้นะครับผมใครที่ทำงานออฟฟิศไม่มีเวลากินข้าว สามารถที่จะชงแล้วก็กินแทนมื้ออาหาร Fittmeal กับ Vegan Multi Plant Protein ชงคู่กันจะได้สารอาหารที่ครบเป็นหนึ่งมื้อที่สารอาหารเต็มที่อิ่มอยู่ท้อง
อืม
รับรองว่าไม่โหย ใครมีอะไรสามารถที่จะถามใต้โพสต์นี้ได้เลยครับ
โอเคขโมยไปแล้วนะอันนี้เอาไปทั้งกล่องเลย
เอาไปเลย